จากคราวที่แล้วที่เมียของผมตัดผมให้ผมแล้วเอากรรไกรแทงหู วันนี้จะขอให้เมียเนี่ยตัดผมให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ่าเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ย MadamPam เนี่ยจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการตัดผมให้คุณวิทย์เพราะว่าตอนนี้ร้านเสริมสวยเขาก็ปิดร้านพี่เอก็เจ๊งไปแล้วอ๋อไม่ใช่นะคะพูดเล่นตอนนี้เราก็อยู่ร้านพี่เอเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวคุณวิทย์เนี่ยสระผมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองตัดผมคุณวิทย์ในช่วงนี้ดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ
ช่างผมสวยจังเลย
ใช่สิไม่สวยได้ไงล่ะช่วงนี้โบท็อกอะปิดหมดเปิดแต่ร้านสปาเท้าก็เลยให้เขาไปนวดเท้าพอนวดเท้าเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าสวยเลยนะคะท่านผู้ชมขา
เขานวดเท้าที่หน้าเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะตบหน้าด้วยฝ่าเท้าอ่าเดี๋ยวเราจะมาตัดผมให้คุณวิทย์เราจะแบ่งแสกก่อนอย่างนี้ทำไมคุณต้องเอาหัว อย่างนี้ล่ะคะ
ดูเมียตัด
ทำไมอ่ะ
ตัดผมตัดได้ครับ ดูทรงแล้วไม่น่ารอด
ข้างนี้สวยแล้วแต่ข้างนี้ยังบานอยู่คุณชอบหัวบานๆไม่ใช่เหรอฉันชอบนะ
อ๋อ
คุณลูกค้าตอนนี้เนี่ยเราตัดไปแล้วนะคะสองชั่วโมงค่ะ
ครับ
เพิ่งได้แค่นี้
ดีครับ
เราตัดปัตเตเลียนไม่เป็นเราก็ให้พี่เอช่วยสอยๆข้างๆนิดนึงคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าอยากแสกกลางหรือแสกข้างคะหรือว่าแสกเอียงซ้ายหรือเอียงขวาคะ
เอ้ย ผมต้องถามเมียผมก่อนนะครับ
เหรอคะ
อ่าไหนบอกมาสิแสกไหนดี
คะ แสกตรงไหนดีเหรอ
เฮ้ยคุณคุณเอาอีโต้มาโดนหัวผมทำไมเนี่ย อ่ะตัดต่อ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 
แกงแกงเพื่อนตลอดโลยาหน่อยนะหน่อยนะตอนนี้นะคะเราก็
จะถ่ายยังไงดีเนี่ย
ฮะ จะถ่ายยังไง ก็ ยังไงก็ได้ ตอนนี้นะคะเราก็ตัดกรึบกรึบออกไม่ได้ตัดผมให้คุณวิทย์นานมากนะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างนานมากเลยนะคะสมัยเรียนอ่ะคุณวิทย์ชอบให้ตัดผมให้เพราะเราหึงผัวไม่ยอมจะให้ผัวเนี่ยไปตัดข้างนอกแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยมีงานเข้ามาไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะแต่เขาบอกว่า MadamPam คะรับแต่งหน้าผู้ชายไหมคะแต่งหน้านายแบบ
ไม่ ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ ไม่ให้รับ ถ้าเกิดเธออยากทำงานแต่งหน้านายแบบแล้วแล้วก็ออกไปนอนนอกบ้านเลย บ้านที่ฉันยึด
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอสวยจริงนะจ๊ะว่าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวตัดผมนะถ้าแหว่งอ่ะก็โกนหัวแล้วก็บวชเลยหนึ่งพรรษา
ใช่ อืมเนี่ยช่างตัดผมคนนี้ทุ่มเทมากเลยนะครับ เศษผมติดใต้รักแร้เต็มเลยเนี่ย ยังไม่ยอมปัดออกเลยเนี่ย <laughs> น่าเกลียดมากพอแล้วคัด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 โอเค
ฮะ โอ้ยแล้วกูจะได้ตัดไหมเนี่ย
อ่า
บอกให้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก็ไม่เคยอยู่นิ่งๆเลยเนี่ย
ก็ลองดูนมสินมยังไม่นิ่งเลยนมยังใสดิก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 เลย
<laughs> ก็ตัดไปเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับคุณลูกค้าอะไรอย่างนี้ไง
อืม
สรุปเนี่ยเป็นสปาแฝงนะคะ
ใช่
อ่ะ
ก็ไม่ใช่เวลาทำเสร็จก็ทำอย่างนี้ไงก็อย่างนี้ปุ๊บเออก็เนี่ยงบก็เสียบไปร่องนมนี่เออ
ทำไงเหรอ อ่ะหวีผ
<laughs> ได้โคม
ม หวีผม
โอ้ย
อ่ะดีไหม
ร้านนี้ก็พุ่งไปหน่อย
ไม่ใช่ก็ต้องถามว่าสายนมไหมคะ
ฮะ สายนมไหมคะเอาอีกไหมคะ
โอ้ยนี่แบบว่าเรียนเรียนตัดผมนี่เหมือนจบมาจากออกฟอร์ดเลยนะ
อ๋อพอดีว่าซื้อมาค่ะ มันมันทำให้ดูน่าเชื่อถืออะค่ะ
ยังไม่จบนี่เรียนมานะ
เรียนที่ไหน
เรียนที่ ที่ไหนวะ เรียนเรียน
เรียนมานานแล้ว
เรียนที่เซ็นทรัลเวิลด์นะกับ Schwarzkopf Academy นะโดยครูป่องนะเป็นครูที่เชี่ยวชาญเรื่องสีผม
อ้าวสรุปก็คือเรียนแต่ทำสีแต่มาแอบตัดผมนะคะ
เราเป็นลูกศิษย์ เอ อดูการคีบกรรไกร
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอมานี่ คนนี้ใครคะ คนนี้ใครคะ
อันนั้นอันนั้นน้องชายพี่เอ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
เจ้ากอแก้ว
เจ้ากอแก้วนะคะซึ่งเรียนมานานแล้วนะคะแต่ฝีมือก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
อ่า ดูตอนเด็กๆก็หล่อปะล่ะ
ฮะ
ดูสิหล่อนะเนี่ยหล่อนะเนี่ย
ก็คิดไปเองอีกแล้วคิดไปเอง
นี่ เหมือนเหมือนนักเหมือนนักร้อง
เหมือนนักร้องใช่ไหม
กุ้งสุธิราช
กุ้งสุธิราชวงศ์เทวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลุกขึ้นทำไมยังไม่เสร็จ
คัน
นี่มันเป็นทรง
ทันก็ต้องทน
มันเป็นทรง Toni and Guy เลยนะเนี่ย
อ๋อโทนี่แอนเกเหรอ
โอ้ Toni and Guy เลยวิธีการตัดโอ้ยรู้เลยว่าต้องโดน
เสีย
นะ
โดน
ไม่โดนนิ้วก็โดนหู
อ่ะเดี๋ยวทรงเป๋ข้างอ่ะท่านผู้ชมดูสิคะพอไหวไหมได้แล้วเนาะ
อ่าอ่าไหนลองดูดิ
อ่ะพี่เอดูดิตรงไหนเพิ่มอีกไหมอ่ะ
อ่าดูหน่อยสิเออ
นี่คือนานมากนะที่
เป็นไงบ้างครับ
ที่ไม่ได้ตัดอะแล้วก็นานมากเลยนะที่ตัดมาแล้วไม่เสร็จเนี่ย
อืม ใช่มันก็โอเคสวยสวยโอ
ถ้าถ้าเปิ้ดร้านอย่างเงี้ยรอดไหม
อ่า ไม่รอด
เจ๋ง <laughs> เจ๋งก่อนอีกร้านทาโร่ซาลอนอีก
เออร้านทาโร่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะรอดเนี่ยตอนนี้เนี่ยรีบนะคะท่านขาท่านทั้งหลายค่ะ
อืม นี่ นี่ช่วงนี้โควิดอะห้ามทำเคมีใช่ไหมนี่แต่งร้านใหม่เนี่ยว่างจัดเนี่ยทำร้านใหม่ติดผ้าม่านใหม
อ่า ทำร้านใหม่
่
ทำร้านสวยมากแต่ถาม้รายได้เข้าไหมอืมไม่มี
โอ ย ไม่มี ร้านก็ใกล้จะเจ๊งแล้ว
ร้านก็ใกล้จะเจ๊งจริงๆเพราะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเปิดได้วันที่หนึ่งไงแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยก็เลื่อนไปอีกอีดอกแดกแปดไปอีก
เลื่อนไปอีกนี่สามเดือนเลยไม่ได้ทำเคมีเลยเมื่อก่อนจะต้องบอกว่านี่สสามเดือนนะผู้ชายไม่ตกถึงท้องเลยแต่วันนี้สามเดือนแล้วเคมียังไม่ตกถึงท้องเลย
อ่า อ่า ไม่พี่ไม่ตกถึงท้องไม่เท่าไหร่เคมีไม่ได้ได้แต่ เค เอฟ ซี
เคด้วยก็ไม่ได้ช่วงนี้เคด้วยก็ไม่ได้
ตกถึงท้อง หาเคหวยก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เขาห้ามกินช่วงนี้โควิด
อ่าโหก็
แล้วมาที่ร้านเรานะไม่ต้องกลัวนะแอลกอฮอล์เรามีเพียบเลยเนี่ยกระบงกระบอกฉีดแอลกอฮอล์เพียบ
เอาละค่ะคุณลูกค้าเพื่อความปลอดภัยนะคะ อ่า
เฮ้ย
<laughs>
มีตั้งอ่า จะได้ทำความสะอาดไงหลายคนบอกว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์กันทำยังไงถึงจะไม่ติดโรคโควิดนะคะดังนั้นเนี่ย
อืม
พ่นไปนะคะ
เอ้ย
ก่อนใช้งาน
ไม่ใช่ เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวมีน้องๆเขาบริการให้ เดี๋ยวเออเดี๋ยวเลือกได้เลย
หรอ
คุณอ้อยคุณหลังคุณลินอ่า
เออ
คุณอ้อยคุณลินเนี่ย คุณมดเนี่ยเลือกได้เลย
เอาแล้วคุณหมิวล่ะคะ
อ่าคุณหมิวแกไปเปิดร้านเองแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เออเปิดร้านเองแล้วค่ะ
โอ
มีคนอ้อกตังค์ให้ค่ะ
ใครเปิดให้นะคะ
ครับ
คุณแม่ค่ะ
ค่ะ คุณแม่รวยนะคะเอาละค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้เราก็ตัดผม เอาเอาเอาที่แหว่งแหว่งออกไปนะคะ ด้วยกรรไกรซอยนะคะ
ครับ
อ่า ตัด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 ไป แนะนำนะคะ ควรมีกรรไกรซอยเก็บไว้ค่ะ ซื้อมาไว้ที่บ้านเองตอนนี้ขึ้นสนิมนะคะ กลัวแบบว่าตัดเข้าบาดทะยักตายนะคะ สงสารผัวก็เลยแบบว่าเออบังคับผัวบอกมาที่ร้านพี่เอดีกว่านะคะอ่ะแต่งแต่งแต่ง
ดูดูความตำบอลของเมียผม
เอายังไงอ่ะก็ใช้แล้วเมื่อตะกี้เนี่ยแล้วใส่อย่างเงี้ย
ดู
แล้วมันก็ติดผมพอมันติดผมแล้วเออก็ใช้แล้วเอาก็ปัดติดแมสดีจังเลยฮะเดี๋ยวค่อยเอาอันใหม่ไงก็เช็ดให้เนี่ยแมสเนี่ยดีกว่านะตามร้านเสริมสวยเนี่ยตามร้าน barber เขาใช้แปรงขัดรองเท้านะเธอ
จ้ะ
อ่าเนี่ยฉันใช้แมสเลยนะน่ะลงทุนเลยนะอันละสามบาทห้าสิบเนี่ย
เจ้าสาวคนไหนที่จะจ้างแพมนะครับไปแต่งหน้านะครับรู้ไว้ว่าเนี่ยคุณภาพแพมเนี่ยระดับเนี้ย
อ่ะ นะคะอ่ะดูเนี่ยเกลี้ยงไหมเกลี้ยง
โอ้เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้ว เป็นไรมากไหม
เมื่อเช้าหมอบอกติดแล้ว
ติดอะไรอ่ะ
ติดโควิด ติดโควิดหนักมาก
เดี๋ยวนะ
หมอบอกให้ไปบำบัดติดโค
เดี๋ยวติดโควิดเนี่ยมันคือหนังของพี่พจน์อานนท์ใช่ไหม
วิด
ฮะ
<laughs> หมอบอกว่า
หอแต๋วแตกแหวกโควิด
ใช่ติดโควิดติดหนักมากแล้วติดอันใหญ่ๆด้วย
อ่า <laughs> ที่น่าใหญ่ๆ
เออเล็กๆไม่
เอาไหนบอกว่าเป็นลุก
ก็เป็นลุกไงแต่เราก็ต้องเจอ
เป็นลุกที่ชอบกินงูใช่ไหม
ไม่กินไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กิน
นะคะคนที่ไม่อยากออกกล้องนะคะท่านผู้ชมขา
เดี๋ยว ก็เพื่อทุเรียนไงก็บอกมีทุเรียนไง
ก็ตามนั้นนะคะ
ก็ช่วงนี้ก็เครียดเครียดอยู่
เครียดเหรอ
ก็ไม่ค่อยอยากออกเท่าไหร่
เออไม่ค่อยอยากออก
นี่ถ้า MadamPam ไม่มาขอร้องไม่มาก้มกราบมันก็จะไม่ออกหรอกนะ
ค่ะจบข่าวนะคะ
อืมจบข่าว
ตอนนี้นะคะเราก็จะเซ็ตผมกันนิดนึงอ่าเพื่อที่ว่าให้ดูดีนะคะเนี่ยย้อมผมเมียก็ย้อมให้ เซ็ตผมเมียก็เซ็ตให้เนี่ยทำท่าอึ่งชัยโยอ่ะเมียก็ทำให้
ดี <laughs>
นะคะอ่าคุณวิทย์ชอบท่าไหนมากที่สุดคะ
เออโอ้โหพูดยากมากเลยครับ
ท่าอึ่งชัยโยใช่ไหมคะ
อาจจะเป็น
นี่ตอนนี้เราจะทำเป็นซีรีส์พระเอกเกาหลี หล่อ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 
โอ้ข่าวจั๊วเลยในกล้อง
ฮะ
ข่าวจั๊วเลยกล้องนี่ดีจริงๆ
นมฉันเหรอ
โอ้ยนมเธอดำจ้า
อ่ะดอกไม่ใช่ดำแต่นมค่ะกีก็ดำค่ะ
<laughs>
โชคดีกีขาว กีขาวอมชมพูเฮ้ยฉันอยากรู้จังเลยมาดาม
เออ อะไร
ถามจริงเนี่ยรักกันมันเนี่ยรักรักจริงๆหรือว่ารักเพราะไสยศาสตร์ไปทำหมอทำของมาหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
อย่ามาหมอไหน
ฮะ
มาอะไรน้องชายจะรักเธอขนาดนั้น
หมอปลา พาพากีกับหมอปลาแล้วผัวจะรักนะคะ
เอาจริงเหรอ
เออใช่
อยากทำบ้างอ่ะเนี่ยเปลี่ยนนี่เปลี่ยนทุกสามวัน
เปลี่ยนทุกสามวันหมายถึงถุงยางเหรอคะ
<laughs> กลับข้างเอาไงกลับ
อ๋อกับข้างเอาใช่ไหมเออเลิศเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ตัดผมให้คุณวิทย์เนี่ยเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะรอดไม่รอดหล่อไม่หล่อ
เป็นไงครับฝีมือMadamPamผ่านไหม
อ่านะคะแต่ว่าก็มีพี่เอเนี่ยช่วยเล็มๆข้างๆหูให้เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะคืนนี้เนี่ยตัดผมนี้ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยจะตัดผม
ผ่านไหม เฮ้ย
ฮะจะไปตัดผมที่อื่นต่อนะคะซ้อมไว้เอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนนะคะผ่านไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวดูก็รู้เองนะคะแต่ถ้าจ้างMadamPamมาซื้อไม่ได้แล้วค่ะถ้าเงินไม่มากพอ
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงเป็นไงร้าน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 พี่เอสวยไหมร้านทำใหม่สวยไหม
ฮะ ร้านทำใหม่สวยมากเลยค่ะฮะ
นี่ นี่ป้ายใหม่รูปใหม่สีใหม่โคมไฟใหม่แอร์ใหม่แต่เจ้าของร้านยังคงเดิม
นี่ มีปลา มีปลา
มีปลา
แต่ไม่มีเบ็ด
ไม่มีเบ็ดคืออะไร
ก็อดนะคะ
ตกเบ็ด
ติวติวติวฮะ
เนียนเลยพอแล้วเดี๋ยว
ก็ถ้าใครอยากแวะมาที่ร้านเอทาโร่นะคะสยามสี่แยกโรงไม้
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สี่แยกโรงไม้โรงเรียนสตรีวิทย์นะคะรีบมาก่อนร้านจะเจ๊งนะ
ครับ
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
คะ อาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ถ้า ครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณมาตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ลาดพร้าวแต่ถ้าเกิดว่ามาในอนาคตจะอยู่ที่กรมบังคับคดีครับ
อ่า อ่า
ค่ะร้านยังไม่เจ๊งยังไม่เจ๊งร้านยังอยู
สาขาใหม่เหรอคะสาขาใหม่เหรอคะ
โอ่เค
เอาแล้วยังอยู่
คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคร
อ่า บ๊ายบายันะคะ
บ
จ้าบ๊ายบายค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ